คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนสร้างนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวแหกปากอีกนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Bbank Oppa อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม วันนี้เราจะมาสร้างแมป Funkin' Friday Night กันนะครับผม ของ week สองของไอ้เจ้าตัวสกิปกับปั๊มนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มสร้างกันเลยครับ ผมอย่างแรกเราจะทำให้มันดูแบบ เอ่อ ลึกลับไงแบบอยู่ในป่าแบบป่าป่าลึกลับอะไรเงี้ยแบบ boyfriend girlfriend เดินหลงไปอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องนะว่าไอ้เจ้า boyfriend นี่มันเข้าไปได้ยังไงนะ โอเค เราก็จะเอามาล้อมรอบแบบนี้ ชึบชึบอ้าวเฮ้ย ลืม bone meal โว้ว้าว แล้วเราก็จะทำล้อมรอบไปเลย โอเค ประมาณนี้ อ่า โอ้ <laughs> ลึกลับอยู่นะ แต่ป่ามันช่างมันเถอะ โอเคครับผม เราก็จะทำเป็น คือ map ไอ้เจ้า map ของสกิปกับปั๊มเนี่ย มันไม่ มันมีนิดเดียวเองนะ มันมีให้ดูนิดเดียวเอง คือผมจะแบบแต่งตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผม เพื่อให้มันดูน่ากลัวหน่อยนะ โอเค เราก็จะใส่เป็นตรงนี้ไปเลยบ้านตรงกลาง มันใช่บ้านไหมอะที่สกิปกับปั๊มอยู่อะคงจะเป็นบ้านเหรอ บ้านเหรอมั้ง นี่ เดี๋ยวนะ มันเท่ากันไหมเนี่ย ไม่เท่าเลยนี่หว่า สายตา โอเค ทำอีกประมาณสองชั้น ไม่ใช่สองชั้นสิ สองบล็อก อ่า แล้วก็จะติดด้วยไม้สีม่วง เอ๊ะ ที่มันไม่เท่ากันนี่นะ I'm sorry เดี๋ยวนะ นี่มันจะไม่เท่ากันสักรอบเลยเหรอ ตาผมทำด้วยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย ตาผมเนาะ โอเค เราก็จะทำพื้นบ้านนะจ๊ะ แน่ แบบนี้ เราทำประตู เดี๋ยวบันไดนี่คอยที่หลังแล้วกัน เออ ถ้าเอาเป็นแบบบ้านแบบนี้ดีกว่า อ่า อืม โอ้ว้าว แล้วก็บันไดมาจะมาตรงนี้ ตรงนี้มันตรงไหน <laughs> คนดูงง ตรงนี้มันตรงไหน ขอโทษครับ โอเค แล้วก็ใส่ไป นี่ตัวเป็นหน้าต่างนะ หน้าต่างนี่เอาตรง เอ้ย ไม่โดนอะไรตรงนั้น นี่ไง แล้วก็มอง มองหน้าต่างแล้วก็แลบกัน เอามาต่อกันเลย ชึบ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  ชึบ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  อ่า ตรงนี้เลย ชึบชึบ อ่า สวยงามจ้า ต่อไปก็บันได ทำเป็นว่ามันติดสนิม อ่า ใส่นิดนึง โอเค ตรงนี้ก็ทำเป็นที่เปิดดู อ๋อ โอเค ใส่ตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> เริ่มหลอนๆ ตกแต่งเพิ่มเติม เอ่อ เอาแถวนี้ โอเค ใครจะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็เข้าบ้าน เข้าบ้านเสร็จแล้วก็แบบ แล้วก็แรป โย ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็ตกใช้หน้าต่าง อ่า แล้วก็ลำโพงก็อยู่ตรงนี้ นี่ลำโพง วันนี้มาเท่ากัน นี่ อ้าว เฮ้ย นี่ โอ้โห วันนี้เท่า โอ้โอ้ โทษ โทษ โอ้ย มือ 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 ด้านหลังหน่อย ชึบ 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 โอเค อุ้ย เริ่มมืดแล้วสิ ผมจะปล่อยให้มืดไปเลยนะ จะได้เข้ากับบรรยากาศ ชึบ ชึบ จึ๊บ จึ๊บ โอเค เปิดไว้หน่อยดีไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่า ต่อไปแล้วก็จะ โอ้โห มืดมากเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเรา เราปรับเป็นตอนเช้าเหมือนเดิมดีกว่านะ แล้วค่อยแบบ เอ่อ ทำเป็นตอน ไอ้ฝนบ้า ฉันเกลียดแก โอเค แล้วก็ใส่หน้าต่าง เออ อ่า ใส่ ตึ๊บ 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 ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ตึ๊บ โอเค นี่ สามชั้น เราทำหญ้าให้มันสูงๆหน่อยดีกว่า แบบเวลาเดินเข้ามาก็ตกใจอะไรเงี้ย ว่าแต่ซอมบี้เป็นไรเอ้า <laughs> น่าสงสารนะเพื่อน แล้วเราก็แบบ <coughs> ทำหญ้าให้มันเป็นหลายๆชั้นหน่อย แบบน่ากลัวไง แบบ อุ้ย ไม่มีใครมาอยู่เลยนี่หว่า หญ้าขึ้นเต็มเลยอะไรเงี้ย ชุบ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  โอเค โอ้ ว้าว ใส่ตะเกียงไปหน่อยก็ดีนะ อ่า แบบ แบบลึกลับ แบบมัน มันคล้ายๆมีคนอยู่อะ แต่แบบไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า อยู่จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เอ่อ ก็ไม่ใช่นี่ต้นไม้นี่หว่า อ่า โอเค ไหนมั่ง โอเค ทำตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว monster เกิด โอเคครับผม เราก็แต่งด้วยใยอีก เฮ้ย มันสูงไปเปล่าวะ โอเค ตรงนี้ อ่า แบบนี้ โอเค ใส่ตรงนี้หน่อย ให้มันดูกับแบบเก่าๆ โอเค อ่า ไม่ใช้ได้ ตกแต่งหน่อย ติดโคมไฟ โอเค แค่ตรงข้างหน้าพอนะครับผม และเราก็ได้ บ้านของเจ้าสกิดกับปั๊ม มันใช่บ้านหรือเปล่า อาจจะ อาจจะใช่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปตกแต่งข้างในบ้านกันดีกว่า โอ้โห โซมมากเลย แล้วก็วาง วางไว้แถวไหน ผมไม่มีที่วางเลย แถวนี้ละกัน เอานี้ออกก่อน แล้วก็ ไม่สิ เราต้องทำแบบนี้ โอเคแล้ว แล้วเราก็ แบบนี้ โอ้โห โอเคครับผม ก็ผมก็ตกแต่งแค่นี้แหละ ใครอยากตกแต่งเพิ่มก็ ทำ ทำไปเถอะครับ ว้าว ดูนั่นสิครับ <laughs> พูดเหมือนใครบางคนเลยนะ ก็ เออมันก็ได้บรรยากาศบ้านผีสิงนะ อ๋อ นี่เราก็แบบขออนุญาตนะครับ แล้วก็เข้าไป สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ แล้วปิดประตูให้ใจดี แล้วก็ แล้วก็
Three, two, one, go!
นั่นแหละครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างแมปของเจ้าสกิปกับปั๊มนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ